เผยสเปคล่าสุด OnePlus สิบ Pro ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ใหม่ล่าสุด พร้อมจอ AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เริ่มมีข้อมูลของสมาร์ทโฟนเรือนธงรุ่นต่อไปของทาง OnePlus เผยมาบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีทั้งภาพตัวเครื่อง และอัปเดตข้อมูลสเปคเพิ่มเติมของ OnePlus สิบ Pro ออกมาแล้วครับ คาดว่า OnePlus สิบ Pro จะได้รับการปรับโฉมดีไซน์ใหม่หมด ด้วยแถบกล้องหลังไม่เหมือนใคร พร้อมทั้งตัวเครื่องสีใหม่ที่ให้ความพรีเมียมมากขึ้นครับ ซึ่งจะมีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว คมชัดระดับ คิว เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ใหม่ล่าสุด ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ มีเลือก แปด กิกกับ สิบสอง กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง มีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปด กิก กับ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง telephoto ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีคุณสมบัติป้องกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์คาดว่า OnePlus สิบ Series จะเปิดตัวที่ประเทศจีนเป็นที่แรก ช่วงปลายเดือนมกราคม ถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง และเปิดตัวแบบ global ช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ